สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเลาะไปเรื่อยกับปอเบียร์นะครับ ก็ พามาเลาะ ทานอาหาร อีสานอร่อยๆสไตล์พื้นบ้านนะครับ เรามาที่ร้าน ครัวภิรมพรนะครับ ซึ่งร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ บ้านท่าตาลนะครับ เลยบ้านไร่ม่วงมาในเขตอำเภอเมืองเลยนะครับ ร้านนี้เป็น ร้านเก่าแก่ ก่อตั้งมาหลายสิบปีนะครับ ก็มีเมนู อาหารอีสานมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ไก่บ้านต้ม ปลาปลาต้มปลาช่อน นะครับ แล้วก็ส้มตำตำแตงไข่ต้ม แล้วก็ไก่ทอดสมุนไพร แล้วก็มีกุ้งเต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ ให้ได้ดูให้ได้เห็นว่า เมนูแต่ละอย่างมีความ อลังการน่าทานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ
รถมา
ตามผมมา
รถมาพ่อ
ตอนนี้เราก็จะเข้าไปก็จะมีที่จอดรถบรรยากาศข้างในก็จะเป็นซุ้มๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องช่วงทางเดินนะครับเดินเข้าซุ้มมีแบบนั่งตรงนี้นะครับ แบบนั่งหย่อนขาพิงพนัก ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านอาหาร ทำครัวครัวนะครับ แล้วก็มีเป็นซุ้มๆ อืม นะครับเป็นซุ้มๆ นี่แบบนั่งแบบนั่งก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถตรงนี้แล้วก็มีที่จอดรถด้านในนะครับ นี่จะเป็นที่นั่งซุ้มนะครับ
โอ้กะละมัง
มาแล้วมาแล้วตอนนี้ก็
เอายัง
มาแล้วครับ เป็นกะละมังเลย
โอ้ใส่ไอ้
นี่ต้มปลาเป็นกะละมังเลยนะครับ
น้ำพริกเผาใช่ไหมเนี่ย อืม อันนี้ของอีก
ครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในซุ้มนะครับ ก็แล้วก็ น้องก็นำเมนูต่างๆมาเสิร์ฟนะครับซึ่งก็มีเมนูแรกก็จะเป็นกุ้งทอดนะครับเนี่ยจะกรอบมากก็จะทานกับ น้ำจิ้มไก่นะครับก็จะเข้ากัน แล้วก็มี ตำแตงนะครับตำแตงนี่ก็แซ่บๆนัวๆนี่สุดยอดเลยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ นี่ต้มปลานะครับต้มปลามาเป็นกระมังเลยเนี่ยสุดยอดมากเดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนี่นะครับนี่พุง พุงโตๆเลยนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวตักให้คุณย่าด้วยเลยคุณย่าก็มานะครับ นี่ นี่ ชิ้นโตเลยนะครับนี่เป็นปลาช่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีผัก มีผักให้ด้วยนะครับ อันนี้ยังมาไม่ครบนะครับยังมาไม่ครบเดี๋ยวมาอีกเราจะนำเสนออีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอด้วยกันนะครับ
แล้ว ไฮไลท์อ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว มาเป็นกระมังเลย
หอมมากเลย
อืมนะครับ ปลาช่อน ครับก็อีกเมนูหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ชอบสั่งมาทานกันมากก็คือ นี่ครับ ปลาช่อน
เผา
เผานะครับเครื่องจะแน่นมากแล้วก็เนื้อจะสดหวานนี่ทานกับน้ำจิ้มน้ำพริกนี้เข้ากันนะครับนี่มาเป็นถาดนะครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆอวบๆนะครับมีความหวานมีความนุ่มมีความหอมมีความ กลมกล่อมในตัวนะครับเพราะว่าเขาหมักเครื่องอย่างดีนะครับนี่ทุกคนมาต้องสั่งนะครับทุกคนมาต้องสั่ง ไม่สั่งไม่ได้เดี๋ยวพลาดนะครับอ่าเดี๋ยวเราลงมาลงมือ ทานกันนะครับนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ มีรสชาติอร่อยแซ่บนัวที่นิยมสั่งกันก็คือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ
แจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้งอ่าแจ่วกุ้งก็จะมีสองแบบมีแบบสุกแล้วก็ไม่สุกแต่อันนี้คือแจ่วกุ้งไม่สุกนะครับเป็นแจ่วกุ้งดิบก็จะรสชาติก็ อร่อยแซ่บนัวนะครับก็จะกินกับ ยอดออก อะไรนะผัก
แพรว
ผักแพรวแล้วก็ ผักกูดนะครับอ่าแล้วก็ผักกาดทั่วไปนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นเมนู signature เป็นหนึ่งใน ร้านอาหารที่อร่อยนะครับที่ทำแจ่วกุ้งได้อร่อยที่สุดในเมืองเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปอเบียร์นะครับ